ความร่วมมือในวันนี้เป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัว product ตัวที่2ค่ะ PhyberLife อย่างเป็นทางการของเราสองคนค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็แบบซุ่มทำมามากกว่า 2 ปีเลยค่ะ กว่าจะ test กว่าจะได้รสชาติที่ถูกใจเรา กว่าจะทานแล้วได้ผล
ใช่ค่ะ
แล้วก็กว่าจะเป็นสูตรที่ค่อนข้าง clean ปลอดภัย
ใช
แล้วก็ทานได้แบบทุกคน
่ ก็เป็นไฟเบอร์ที่เหมาะสำหรับคนที่แบบรักษาสุขภาพด้วยค่ะต้องการแบบ
ใช่ค่ะ
reset ต้องการ balance ร่างกายอย่างอ่อนโยนและปลอดภัยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่เนยกับน้องคิมก็มั่นใจว่า product ของเราก็ออกมาดีอย่างที่เราตั้งใจมากๆค่ะแล้วก็แปลกใหม่ด้วยในแง่ของเป็น
ใช่ค่ะ
Good Night Fiber ด้วย นอกจากจะแบบถ่ายดีแล้วก็ยังแบบนอนดีถ่ายเบา
Good night ช่วยทำให้นอนหลับด้วยค่ะ
ค่ะ
ให้แบบผ่อนคลายตอนที่เรานอนแล้วตื่นขึ้นมาก็จะได้รู้สึกสดชื่น แล้วก็ถ่ายตัวก็เบา แต่ว่าไม่ได้แบบปวด บิดอะไรอย่างนั้นนะคะ
ก็คือถ้าใครที่มองว่าแบบไฟเบอร์เป็นเหมือนดีท็อกเหมือนสมัยก่อนที่จะต้องแบบรุนแรงอันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้ก็เป็นไฟเบอร์ที่แบบเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ
อืม
ตอบโจทย์หลายๆคนเลยนะคะ
ใช่
ใช่ จริงๆก็คือตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยแหละ
ของเราด้วยแหละเราก็คือรักสุขภาพออกกำลังกายใช้ชีวิตแต่ก็มีมื้อไหนที่แบบเราก็
กินหนัก
กินแบบว่าหลากหลายกินผักไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะมา reset มา balance ร่างกายของเรา
ใช่
จริงๆเห็นมีสามสี
มี3รสชาติเลยค่ะ
มันดียังไงบ้างแตกต่างกันยังไงบ้าง
มีเลมอนยูสุค่ะแล้วก็มี รสมิคุสค่ะแล้วก็
แล้วก็คาโมไมล์ค่ะใช่ค่ะ
คาโมไมล์ค่ะ
แตกต่างกันยังไงบ้างแต่ละอัน
ก็น่าจะต่างกันเรื่องของแค่รสชาติค่ะที่ใส่เข้าไปแต่ว่าคุณสมบัติก็ใกล้เคียงกันเหมือนกัน
อย่างพอมาทำงานร่วมกันต้องแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
คือน้อง
ยกเครดิตให้พี่หน่อย <laughs> อันนี้
ส่วนมากในอาจจะดูหลังบ้านค่ะแต่ว่าเรื่องสินค้าผลิตภัณฑ์หรืออะไรเงี้ยน้องคิมเขาจะคุยเองดูเองทุกขั้นตอนเพราะว่าน้องซีเรียสมากๆเลยเหมือนกันอย่างเรื่องใส่สีผสมอาหารไม่ใส่อะไรเงี้ยคือก็ซีเรียสมากๆว่าเราจะต้อง clean จริงๆเพราะว่าหนึ่งคือเรากินเองด้วย ของที่เรากินเองใช้เองเงี้ยมันจะต้อง อ่อนโยนปลอดภัยก่อนที่เราจะส่งถึงมือผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้น้องคิมเขาก็ซีเรียสแล้วก็ดูทุกขั้นตอนก็คือช่วยๆกันมาตลอดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เราไม่ได้อยากจะทำเป็นแบบเป็นยาลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็คือแค่เป็นตัวเสริมที่ช่วยทำให้ชีวิตของเรา balance ขึ้น
สุขภาพใช่
ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรามากๆเลยเพราะว่าทานมาแบบหลายยี่ห้อมากๆก็ไม่ได้แบบถูกใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ก็เลย่แบบลองทำกันเองเลยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ PhyberLife Good Night Fiber ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็มีผู้เชี่ยวชาญดูแลสูตรค่ะแล้วก็
ใช่
ส่งตรวจแลบใดๆโลหะหนักใดๆผ่านเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็มั่นใจมากๆว่าไฟเบอร์ไลท์ก็จะตอบโจทย์เนาะสำหรับคนที่อยากจะแบบนอนดีถ่ายเบาแล้วก็คนรักสุขภาพเหมือนเรา
อย่างหลายคนกังวลว่าไฟเบอร์กินแล้วเหมือนเมื่อกี้บิดอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกกันนะว่ากินแล้วมันจะเห็นผลหรือมันจะออกฤทธิ์ยังไงกระบวนการมัน
เราไม่ได้ใส่ยาเลยอ่ะ
ต้องลองนะอันนี้อันนี้เรา
เออ
คือเราใส่ไฟเบอร์ pure ๆถึง 4 ชนิดค่ะแล้วก็เป็นไฟเบอร์ทางการแพทย์ด้วยแล้วก็มีทั้งพรีและโปรไบโอติกเพราะนั้นเนี่ยปรับสมดุลลำไส้แน่นอนไม่มียาที่ช่วยในการกระตุ้นขับถ่ายเลยเพราะนั้นเนี่ยระยะยาวก็คืออ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
จากกินได้ลองแล้วเป็นยังไงบ้างมันสบายมันโล่งมันยังไง
ก็คือโล่งค่ะ <laughs> แต่ว่าไงดีเรา
ก็คือ
test กันมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้มาตกลงเอาสูตรนี้เพราะว่าเราดึงทั้งแบบสีผสมอาหารอะไรทุกอย่างออกหมดเลยคือทุกอย่างที่มันแบบไม่ healthy อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะดูกันให้มันแบบ natural ที่สุดเลยค่ะให้ทานแล้วแบบได้รับผลลัพธ์แต่ไม่ได้รู้สึกแบบปวดบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเราวันไหนที่เราทานน้อยมากๆจริงๆวันนั้น วันรุ่งขึ้นทานไปก็คือไม่ออกนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเอาแต่สิ่งที่เป็นมวลที่มันเกินอะไรอย่างเงี้ยออกมาจากลำไส้ของเราอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้แบบอันตรายแล้วก็ปลอดภัยสมมติว่าใครจะทานเราก็แบบมีความกังวลว่าต้องแบบนั่งรถนานหรือว่าจะต้องถ่ายแบบหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยของเราก็
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลนะคะก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็วิธีการรับประทานก็แนะนำให้เช็คเพราะว่าเราใส่ตัวไฟเบอร์มันจะมีเฉพาะตัวหนึ่งที่แบบมันอาจจะไม่ได้ละลายแบบเร็วขนาดนั้นเวลาเราคนใส่น้ำ
ใช่ค่ะ ตัวไฟเบอร์มันก็จะมีทั้งแบบตัวละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาทานไฟเบอร์ก็ดื่มน้ำตามนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนเช้ามาก็คือจะได้แบบว่า
อืม
ออกได้โล่ง
ในโลก
<laughs> เอาได้โล่งมันต้องดื่มน้ำค่ะบางทีไฟเบอร์มันแบบมีทั้งอย่างที่บอกว่ามีทั้งแบบที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำก็ต้องใช้แบบตื่นเช้ามาปุ๊บดื่มน้ำเปล่าอีกสักหนึ่งแก้วช่วยได้ค่ะแล้วก็ตื่นมาสดชื่นแน่นอน
ครับ
ใช่แล้วก็ช่วงนี้คือแบบคนอาจจะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็ช่วยลดความเครียดทำให้เรานอนหลับแบบผ่อนคลายด้วยเพราะเราใส่ตัว
รีแลกซ์เนาะ
GABA เนาะ L-theanine แล้วก็มีตัว tart cherry ด้วยค่ะซึ่งเป็นตัวที่แบบธรรมชาติหมดเลยใส่เข้าไปให้เราแบบผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายแล้วรู้สึกว่าแบบทานทีไรก็หลับลึกมากนาฬิกาแบบปุ๊บจับแบบดีทุกคืนเลยค่ะ
ต้องลองนะคะ
อย่างเราสองคนตั้งเป้าธุรกิจนี้ยังไงบ้างหลังจากนี้
ก็ลุยเต็มที่ค่ะหลังจากเปิดตัววันนี้ก็ลุยเต็มที่เลยทุกช่องทางค่ะ ก็ต้องฝากพี่ๆ ทุกคน
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะก่อนจะมาถึงวันนี้คือ
ช่วยกัน ทำมานานจริงๆ
ทำมานานมากค่ะ
2 ปีจริงค่ะแล้วก็ปรับตลอดเลยพอมีตัวไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปุ๊บอะ
ก็ปรับ
คิมก็สั่งปรับเลยทันทีแล้วก็
ซึ่งปรับก็รออีก
ปรับตลอดอีกแล้วตัวเนี้ยมั่นใจมากๆค่ะเดี๋ยวต้องฝากพี่ๆด้วยนะคะ
รอไปอีก ใช่ค่ะ
สนใจดูได้ที่ไหนซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ทุกช่องทางเลยค่ะ @kimberlife ได้เลยหรือว่าเป็นช่องทางโซเชียลก็ kimberlife_official ค่ะ ก็คือเป็นยี่ห้อไฟเบอร์ไลท์แต่ว่าอยู่ภายใต้แบรนด์คิมเบอร์ไลท์
โอเคขอบคุณค่ะ insert จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ